มาดูวิธีปรับ องศาของตัวไฟเลน LED ตัวนี้ครับ เห็นไหมมันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ หนึ่งตัว เห็นไหมเวลาเราคลายออก นะครับ เวลาเราคลายออกปุ๊บเวลาเราใส่ปุ๊บคลายออกตัวนี้มันก็จะไปแนบกับตัวโคม มันก็จะทำให้ตัวไฟเราเนี่ยก้มลงแบบนี้ แต่ถ้าเราขันเข้าไป ขันตัวนี้ครับ ถ้าเราขันตัวนี้เข้าไป ปั๊บขันเข้าไป ตัวนี้มันก็จะไปชนกับตัวฐานก่อน ไปชนกับตัวฐานแบบนี้ทำให้ไฟเราเงยหน้าขึ้นแบบนี้ มุมนี้เวลาเราขันขั้น มันก็จะเงยขึ้นแบบนี้เห็นไหม เวลาเราคลายออกมันก็จะเงยขึ้นแบบนี้ เวลาเราขันเข้ามันก็จะก้มลงแบบนี้เห็นไหมไปดูที่ตัวโคมไฟมันครับ ตรงนี้ จุดนี้ เห็นไหมมันจะไปยันกับตัวนี้ไหม นี่ เห็นรอยตรงนี้ไหมเวลาเรา ใส่ตัวไฟเข้าไป นะครับ ตัวน็อตมันไปชนก่อน นะครับ ตัวน็อตมันไปชนก่อน ไฟมันก็จะเงยหน้าขึ้นแบบนี้ ไฟมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมนี่แบบนี้ เห็นไหม